โอ้ย
เออจับ
ซาดิสเหรอฝรั่งบ้า วางไข่
หินหิน
เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SkizzTV นะครับวันนี้อยู่กับแก๊งขยะพร้อมหน้านะครับ
โลกระเบิดเลย
อ๋อ
โลกระเบิดเลย
เอาละครับก็สำหรับช่วงนี้ครับคุณผู้ชมเราอยากไปถ่ายคลิปที่อื่นมากเลยแต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ใช่ไหม
ใช่เราไปไหนไม่ได้เลย
มันไปไหนไม่ได้นะครับเราก็ต้องหมกตัวอยู่แต่บ้านเนี่ยเวลาที่พีมาบ้านนี่คือจุดประสงค์เดียวเลยคืออะไรรู้ป่ะ
รู้อะไรวะ
มีสปอนเซอร์เข้า
มีสปอนเซอร์เข้าซึ่งช่วงนี้นะครับโควิดระบาดใช่ไหมบูมก็ตุนข้าวใช่ไหม
ใช่
ตุนข้าวไว้30 กิโลนะ
ตุนไว้เผื่อมึงด้วย
ใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้กรุงเทพแบบ4 ทุ่มนี่ใครออกมาโดนจับติดคุกเลยนะ
ใช่
ติดจริงๆนะเว้ย
ใช่ มันติดคุกจริงๆนะครับ
ใช่
ติดจริงๆนะเว้ยประกันตัวออก 50,000 แต่50,000นี่แต่ต้องขึ้นศาลอีกนะ
ตอนนี้โดน 50,000 ใช่ไหม ขึ้นศาลด้วย
ขึ้นศาลด้วยนะมึง
เอาไม่ได้ปรับนะที่จ่ายใช่ไหม
ใช่จ่ายไปเพื่อเอาตัวออกไปเฉยๆแล้วก็ต้องรอขึ้นศาลอีก
โอ้ ไม่ต้องทำแล้วงานก็สำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมวันนี้มีสปอนเซอร์เข้ามา นี่ ขนมทาโร่โล ทำไมมึงอ๋อขอใช่ไหมขอ กูว่าเอ๊ะมึงยื่นทำไมอ๋อขอขนมนะครับอันนี้เป็นทาโร่ผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับล่าสัตว์เลยนะยาว2 เมตรนะครับนะเขามีแต่อะไรหลวงพี่อะไรนะยาว8 เมตร
หลวงปู่เข็มไง
หลวงปู่เข็มไหมหลวงปู่เข็มใช่ไหมแต่อันนี้
เกม หลวงปู่จืด
หลวงปู่จืดแต่งตัวเหมือนชุดคุณหมอกำลังจะเข้าห้องผ่าตัดมึงเคยคิดป่ะว่าสมมุติถ้ามึงเป็นหมอคนไข้จะรอดป่ะวะ สมมติคนไข้ไปบูมไอ้บูมป่วยแหละ
เออ
มึงว่ามึงจะทำเพื่อนมึงรอดป่ะวะ
ได้แบกลงศพแน่
มีแบกลงศพเลย โอเคครับก็สำหรับวันนี้ครับอย่างที่บอกไปนะฮะเรามีสปอนเซอร์เข้านะครับก็คือทาโร่ผลิตภัณฑ์ทาโร่นี่เป็นทาโร่ที่ผลิตออกมาได้ถูกช่วงเวลามากๆก็คือทาโร่โรนะครับยาว2 เมตร2 เมตรก็โอ้ประมาณเนี้ยสุดเพดานเนี่ย2
เออ
เมตรสมมติถ้าเราซื้อมาสัก10 อัน
ใช่
เอ้ยใช่แบบตอนเด็กๆใช่ไหมเราเคยเล่นแบบทาโร่แบบเส้นใช่ป่ะแล้วเราเอามาม้วนผูกๆใช่ป่ะ
ใช่
เนี่ยอันนี้มันทำมาเพื่อ
เออสนองนิดไง
สนองนิดใช่ไหม
20 เมตร
20 เมตรโอเคครับก็สำหรับนี้ครับเป็นทาโร่ที่ผลิตมาในช่วงโรคมันระบาดพอดีคือเราสามารถกินโดยที่ไม่ใช้มือได้
อ๋อ
คือข้าวไปตรงปากแบบในรูปนี้เลยเนี่ยเห็นป่ะคือฉีกซองก็จะมีซองในซองอีกทีหนึ่งมันจะมีคำอธิบายในข้างหลังเนี่ย
ฉีกซองตามรอยหมุนปลายเส้นให้กระตรงกับปากซอง ดึงปลายเส้นโผล่จากซองใช้2นิ้วนิ้วชี้กับนิ้วโป้งจับแกนกลางโรอันเดียวเคี้ยวเพลินได้ไม่หยุดกินอร่อยมากไม่สนุกสนุกยาวไป
<laughs> ยาวไป
โอเคค่อยทำอย่างนี้
ใช่ก็คือเนี่ยเอาปลายเส้นมันออกมาเราไม่ต้องเอามือโดนก็ได้นะแต่ว่า
สุดท้ายเราก็ใช้มือ
ในเมื่อมันลำบาก
สุดท้ายเราก็ใช้มือเหมือนเดิมอะ
นี่อย่างนี้
แง่งเอาไว้ไหมกินแบบไม่ต้องใช้มือใช่ไหม อ๋อ2 เมตร
เวท
งงว่ะ
ติดคอ ไอ้2 เมตรนะไม่บูม อันนี้กินผิดวิธีนะ
มันกำลังเคี้ยวทั้งโลก มันเคี้ยวทั้งโลกเลย
นี่มันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเอามาดูก่อน แกะมาแกะมา ไอ้บูมกินไปได้หมดที่ได้ยังไงวะ
เออ
เส้นมันหนานะ
2 เมตรเลยนะ
2 เมตรเลยนะ อ่ะเราลองคลี่ออกมาดูเลย เหมือนตลับเมตรเลยยังไงก็ไม่รู้
พูดยาวเลยอ่ะ
หมดยังใช่ไหม2 เมตรมันน่าจะยาวกว่านี้อีก
หมดแล้วเนี่ย
เอาแล้วมึงกินไปแล้วเหรอ
กินไปเรื่อย
ผูกคอเลย
ดีว่ะ ไม่ต้องนี่เลย สบายว่ะเทคโนโลยีใหม่อ่ะ
กินก็ได้ อยากให้ทำอย่างอื่นก็ได้
แค่เคี้ยวอย่างเดียวเองสบายจริงเลย
มันดูดได้ไหมดูดได้อยู่ใช่ไหม คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเคยเห็นทาโร่ยาว10 เมตรของจริงไหมครับ เราสานฝันในวัยเด็กสำเร็จแล้วเว้ยเข้าใจไหมตอนสมัยเด็กๆใช่ไหมเราพยายามเล่นไอ้เส้นเดียวอ่ะให้มันยาวๆอ่ะตอนนี้ทาโร่ผลิตมานะครับให้เราสานฝันได้แล้วเว้ยพี่
เฮ้ยแต่กูซื้อตั้ง 5,000 นะวิวพันเป็นมัมมี่ ตูตันคาเมนเลย
แต่ว่านี่มันเป็นการกินที่ผิดวิธีนะ การกินที่ถูกวิธีคือนี่มันจะมีเขียนไว้ข้างซอง
อ๋อ
ใช่ ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้เลยกูกินไป2 เมตรอ่ะ
เอากินไป2 เมตรเหรอ มึงเคยเห็นหนังซาดิสป่ะวะ ที่ต้องเคี่ยน เนี่ยมัดแล้วก็ต้องเคี่ยนนะพี่
โอ้ย
จับ
ซาดิสเหรอฝรั่งบ้า
ชอบ
เจ็บนะเนี่ย
เรามาลองเป็นเกมเมอร์ที่แท้จริงไหมเรามาเล่นเกมด้วยป่ะ เรามาเล่นเกมไงจำลองให้น้องๆเห็นว่าเล่นเกมอ่ะแล้วกินขนมไปด้วยอ่ะมันก็กินได้ไงพี่
กูว่ามันไปมากกว่านี้ไหม
เอาละครับคุณผู้ชมครับทีนี้ครับเราจะมาเล่นเกมกันนะคุณผู้ชมครับทีนี้เกมในวันนี้เป็นเกมจากทางบ้านนี่ เป็นเกมต่อสู้คุณผู้ชมระหว่าง ตัวละครที่มันเพี้ยนๆหน่อยเนี่ยอันนี้ตัวอะไรเนี่ยมีแมวมีแมวยืด มีอีกาใช่ป่ะ มีอะไรเนี่ยแมวน้ำใช่ไหมแมวน้ำล่างซ้ายอ่ะเห็นป่ะ ตัวอะไรก็ไม่รู้
หมาเคย
แล้วก็มีหมา
ใส่หมา
อ๋อ ไข่หมาเอาล่ะ พร้อมยัง
พร้อม
พร้อมแล้วนะ
กูเรียกกูเป็นไข่หมา มันเป็นหลานนี่มัน
พี่เป็นฝ่ายไหนแน่
แมวเดินแมวเดิน
เป็นฝ่ายแมวเดิน โคตรเชี่ยเลย
กูน่ารักจังเลยเอาแล้วไม่มีมือ
เอาแล้วบูมจะสู้ไงอ่ะ
แล้วสู้ไงอ่ะ
อ๋อ
เออซัมจิเป็นไงมึง
เอ้ยอย่านั่งดิ โอ้ ไอ้มีขวดมาเลยขวดมาเลย
ซัมจิเป็นไงมึง
แล้วหมาข้างหน้ามันคืออะไรวะ
กรรมการเนี่ยกรรมการ มีกดหกมีกดหก
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้มันหนามอ่ะ นี่ยืดหยุ่น
ยืดหยุ่น เฮ้ยทำให้ตายมาแล้วทำให้ตายมาแล้วโอ้เฮ้ยแล้วปากหมามาจากตรงนั้นได้ยังไง เฮ้ยโอ้
ฮิตบ็อกมันอยู่ไหน
ไอ้บอยบูโอ้ยวิ่งหนี
เฮ้ย
อ๋อนี่
กันได้ไงวะ
ขวดมาเลย อื้ออื้อ อื้อ
อะไรวะ
ทุเรศชิบหายเลยตัว
นี่
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้
เรียอะไรเลย
พี่ไม่สู้หน่อยวะพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
วางไข่
ว่า ว่า
เฮ้ย
เออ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 นั่นแหละ
โอ้
ย
โอ้ย
เออเออ มี
วางไข่ วางไข่
เฮ้ยระเบิดเลย
ทำไมพี่ไม่สะทกสะท้านกับการวางไข่เลยวะ
ไม่สนใจไม่สนใจ
นี่
ทำไมตายจะมาละ
เฮ้ยมีเลียหิวตัวเองด้วยเหี้ยคนเหี้ยเลย
เรียอะไรวางไข่
หินหิน
เอาหลุดเลยหลุดเลย
อร่อยมากเลย
อร่อยมากนะ
อร่อยมาก
แล้วกินไปถึงไหนแล้วเนี่ยกินไปถึง
4 เมตรแล้วเจม
4 เมตร
4 เมตรแล้วใช่
ไหวไหมเนี่ยตอนนี้เล่นอะไรเนี่ยพี่เล่นอะไรเป็นแมวนะ
เป็นแมว
แมนเหรอ
แมว
กูเป็นนี่เลย
คนอุ้มแมวกูลุมแม่งเลย
อ๋อเป็นคนอุ้มแมวใช่ไหม
แมว
มึงคิดว่ามีมือช่วยแล้วมันจะชนะเหรอวะ
สู้ไม่ได้หรอก
ไหวดู มาแล้ว
เอามันแค่อุ้มมา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้กูทำให้กูเป็นปลาวาฬไม่จะคาดอ่ะ อ๋อมันเป็นปลาวาฬอยู่แล้วเหรอ
โอ้โอ้หลบเต็มที่โล
เดินสิโลไอ้ดองเดินกลับหลังไหวด้วยพี่ ท่าเดินกลับหลังท่าเดินคนเชื่อเลยโอ้ยยิงเลเซอร์
นี่ไง
โอ้โอ้เล่นช่วงล่างกันพี่เล่นช่วงล่างมัน มันไม่มีขาไม่มีขาไม่มีขา
เออคอมโบเลย เฮ้ย มากคอมโบ
โอ้ยมีทำท่าด้วยมีทำท่าด้วยดุกดิกดุกดิกดุกดิก
นี่
เฮ้ยมี
เฮ้ยระเบิดพลังเอ้า
เอา เล่นช่วงล่างกันพี่เล่นช่วงล่างมัน ไอ้เหี้ยมีดำน้ำ เอ้ย
ทำไมนิ่งอ้าว นี่นี่
นี่ไงกูมา
นี่ไง นี่
เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเฮ้ยโอ้
โอ้ โอ้
โอ้
ย
ย
โอ้ยหมุนตัว
ไอ้ อ้าวว้าว
ไอ้ตอนนี้
เดินเลย
เดินเดินเดิน
นี่
โอ้ย
ไง
มึงแพ้ได้ยังไงเนี่ย
นี่ไง
กูบอกให้มึงกินปลาจะได้ฉลาด
กูเป็นปลาไอ้สัตว์
ทีเผลอ
เนื้อเลยทีเผลอ
เหี้ยอะไร
เฮ้ย
โอ้หลบได้
โอ้กันได้กันได้กันได้
อันได้จังหวะนี้แหละ
โขกโขก
จังหวะนี้แหละ
เฮ้ยทำไมมึง เฮ้ยโอ้
ว้าวอีกแล้ว
มึงมองทำไม
ม
มองทำไม
มองอะไร
อย่าได้เลย
เฮ้ย6 เมตรแล้วเจมส์กูเจอบอม
เอามึงเจอ อ๋อเจอผมต้องแบบรอยต่อใช่ป่ะ
ไหวมากไหวมาก
สักหน่อยอ่ะทำไม่ตายมาแล้วน้อง เฮ้ยเฮ้ยผีจัดมัน
จังหวะนี้แหละ
จังหวะนี้แหละ
จังหวะไหน
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
เอ้ย
ไป
นี่ไง
ยึบ
มันอาจรุนแรงมาก
โอ้ยบูมันตั้งใจเล่นมากไอ้บูมันตั้งใจเล่นมากมันถึงกับเฮ้ยมึงต้องกินดิวะมึงต้องกินดิวะบูมึง มึงต้องกินด้วยมึงต้องกินด้วย
แมวไอ้เหี้ยแมวนี่กาดทางยากขึ้นมา
แล้วตัวมันอยู่ตรงไหนตัวมันโค้ง โอ้
โอ้
ย พี่มึงเป็นแมวนะเว้ย
กูไม่ไหวแล้วนะไอ้แบบกูไม่ไหวแล้วนะมึงอาหารกูมึงอาหารกู
โอ้ย
นั่นแหละอัดมุมมัน
ชนะ
นั่นแหละแล้วมึงกินไปอีก2 เมตร 6 เมตร
ว่าผู้ชนะอาจจะต้องต่อนะถึงต่อเนี่ยเพิ่ม
โอเคครับคุณผู้ชมครับน่าก็สำหรับวันนี้ครับสำหรับทาโร่โรนะฮะนี่ครับตัวจริงๆมันเป็นแบบนี้นะครับเหมือนกอข้าวที่เขาไว้ม้วนตรงนานาเคยเห็นปะเวลาเขาทำฟาร์มฝรั่งอ่ะเขาจะม้วนๆไว้อย่างเงี้ย น่าดึงออกมาอย่างกับตลับเมตร
ใช่
ใช่ไหมเหมือนตลับเมตรเหมือนสายวัดเอวอ่ะ นะครับหนามากก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะฮะสำหรับทาโร่โรนะครับอร่อยจุใจนะครับยาว2 เมตรกินได้โดยที่ไม่ต้องเปื้อนมือนะฮะจริงๆคือไม่เปื้อนมือแต่ว่าเราเอาออกมาให้คุณผู้ชมดูเฉยๆนะครับว่า มันไม่ได้แพงเกินราคานะมันก็จัดมาให้เราเต็มพอสมควรนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณพีนะครับขอบคุณบูมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะอย่าลืมกินนะกินไหมพีกินทั้งมวลไหม
อ่ะพี่อ้าปากดิ พี่อ้าปากเร็ว
กูอิ่มแล้วล่ะ
พี่อ้าปากเร็ว อ้าว
อร่อย
พอเถอะ